หากจะพูดถึงดินแดนที่เต็มไปด้วยมนต์ขลังและเรื่องราวลี้ลับมากมายของประเทศไทย สถานที่แห่งหนึ่งที่จะขาดไปไม่ได้ คือเทือกเขาที่ดึงดูดพระธุดงค์จากทั่วสารทิศ ให้มาบำเพ็ญเพียรยังสถานที่แห่งนี้ ตำนานไดอารี่วันนี้ ทางทีมงานได้นำเรื่องราวของตำนานภูลังกา มานำเสนอให้ทุกคนได้รับชมกันครับ ภูลังกา เป็นเทือกเขาที่มีภูเขาห้าลูกเกาะกลุ่มกันเป็นเทือกเขา อยู่ในพื้นที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ มีตำนานปรัมปรากล่าวถึงภูลังกาแห่งนี้เอาไว้ว่า เมื่อครั้งก่อนพุทธกาลได้มีกาขาวผัวเมียคู่หนึ่ง ได้มาอาศัยทำรังเพื่อบำเพ็ญเพียรตบะอยู่ในบริเวณเทือกเขาแห่งนี้ และทั้งสองก็ได้วางไข่ออกมาทั้งหมด5 ฟอง อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่กาขาวสองผัวเมียออกจากรังไปหากินอยู่นั้น ก็ได้เกิดลมพายุและพัดพาเอาไข่ทั้ง5 ฟองนั้นปลิวกระจายกันออกไปตกอยู่บนยอดเขาทั้ง5 ลูก พ่อและแม่การู้สึกเศร้าใจยิ่งนัก จึงได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอบุญบารมีของเราทั้งคู่ที่มุ่งมั่นบำเพ็ญเพียรตบะมาตลอด ขอให้ลูกๆทั้ง5ของเรา ได้เกิดเป็นผู้มีบุญญาธิการมีบารมีชี้นำเหล่าสรรพสัตว์ทั้งปวงด้วยเถิด และแล้ว ด้วยบุญบารมีของกาขาวสองผัวเมีย ส่งผลให้ไข่ทั้ง5ใบ ฟักออกมาเป็นพระเจ้า5พระองค์ ได้แก่พระพุทธเจ้ากกุสันโธ พระพุทธเจ้าโกนาคโม พระพุทธเจ้ากัสสโป พระพุทธเจ้าโคตโม และองค์สุดท้ายพระศรีอริยเมตไตรโย นอกจากนี้ยังมีตำนานเล่าถึงเรื่องลี้ลับของภูลังกา ว่าเป็นเมืองหลวงของดินแดนลับแล รวมถึงเป็นที่พำนักของเหล่าพญานาคอินพรหมยมยักษ์ และยังมีเรื่องเล่าอีกว่า ในสมัยก่อนนั้นบรรดาฝูงกาธรรมดา จะไม่สามารถบินข้ามเทือกเขาภูลังกาได้ หากมีอีกาตัวไหนบินผ่าน จะเป็นอันต้องเกิดลมพายุประหลาด พัดเอาอีกาเหล่านั้นถลาตกลงไปในป่า ซึ่งเรียกกันว่าป่าเซกา ซึ่งในปัจจุบันคืออำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนั่นเอง ภูลังกานั้นเป็นที่นิยมของบรรดาพระสายกรรมฐาน ซึ่งพระเกจิอาจารย์ดังๆต่างเคยแวะเวียนมาธุดงค์กรรมฐานที่ภูลังกาแห่งนี้ ซึ่งหากพระสงฆ์รูปใดประพฤติปฏิบัติมิชอบไม่ตั้งมั่นภาวนาอย่างเคร่งครัด ก็จะไม่สามารถพำนักอาศัยอยู่ได้แม้แต่ข้ามคืนเดียว ดังที่หลวงปู่ตองแห่งวัดถ้ำชัยมงคล ซึ่งเป็นวัดหนึ่งที่ตั้งอยู่บริเวณภูลังกาท่านเคยเล่าไว้ว่า มีกลุ่มพระธุดงค์กลุ่มหนึ่งราว 4-5 รูป จาริกมาปักกลดอยู่เชิงเขาใกล้กับบริเวณวัดถ้ำชัยมงคล และได้ส่งเสียงคุยโวกเวกโวยวาย นุ่งห่มจีวรไม่เรียบร้อย อีกทั้งยังเปิดเสียงวิทยุดังลั่นขาดความสำรวมเป็นอย่างมาก หลวงปู่ตองท่านจึงได้แต่คิดว่า พระผีบ้าอะไรกันขาดความสำรวมมากพรุ่งนี้จะได้ฉันข้าวกันหรือเปล่าหนอ ซึ่งก็เป็นตามที่หลวงปู่ตองท่านคิด ผ่านไปครู่ใหญ่ เสียงวิทยุที่ดังลั่นป่าก็เงียบสงบลง กลายเป็นเสียงอึกทึกคลึกโครมคล้ายกับคนทะเลาะวิวาทกัน หลังจากนั้นไม่รู้ด้วยสาเหตุอันใด บรรดาพระธุดงค์กลุ่มนั้น ก็ได้หอบข้าวของเครื่องใช้วิ่งเตลิดกระจายกันเข้าไปในป่าคนละทิศละทางคล้ายกับหนีอะไรบางอย่าง ซึ่งนั่นก็คงเป็นเพราะอิทธิฤทธิ์ของเจ้าป่าเจ้าเขาเป็นแน่ นี่เป็นตำนานเรื่องเล่าเพียงส่วนหนึ่งของภูลังกาและวัดถ้ำชัยมงคลเท่านั้น เรื่องราวความขลังของสถานที่แห่งนี้ ยังคงมีให้เล่าขานอีกมากมายหลายเรื่อง ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ